เครื่องยนต์นั้นมีกำลังเท่ากับหนึ่งกำลังม้าหรือหนึ่ง เอช พี นะครับ แสดงว่าหนึ่ง เอช พี มีค่าเท่ากับห้าร้อยสิบฟุตปอนด์ per sec นะครับ พอทำเป็นฟุตปอนด์ per min เอาหกสิบคูณห้าร้อยสิบใช่ไหมครับได้ สามหมื่นสามพัน ในสี่ สาม สี่ ห้าบรรทัดตรงนี้เขาจะสรุปให้เราว่าทำแบบรวบยอดทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้น ไอ เอช พี indicate horsepower เป็นกำลังม้าอังกฤษจะได้ หนึ่ง H อ่าเป็นตัวที่ ไอ เอช พี มีค่าเท่ากับ ไอ พี หารด้วย สามหมื่นสามพัน หน่วยออกเป็นอะไรครับ เอช พี เลย ของเขาพยายามจะรวบยอดให้เราว่า ถ้าเราหาหา ไอ พี เป็นฟุตปอนด์ per min แล้ว ถ้าจะทำเป็นกำลังม้าอังกฤษเอา สามหมื่นสามพัน หารเลย ออกเป็น เอช พี เลย แต่ที่ครูอธิบายตรงนี้ ครูจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้ สามหมื่นสามพัน เลขตรงนั้นมาจากไหนมันก็มาจากหกสิบนี้ตัวหนึ่งกับห้าร้อยห้าสิบตรงนี้ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ มันหารมันคูณกันข้างล่างอะครับแต่มันหารข้างบน หกสิบคูณห้าร้อยห้าสิบก็ได้ สามหมื่นสามพัน นะครับ พร้อมแล้วชมตัวอย่าง นะครับตัวอย่างที่หนึ่ง ไม่ยากครับบทนี้นิดหนึ่ง เครื่องยนต์แก๊สโซลีนสี่สูบสี่จังหวะนะครับ K เท่ากับสี่ ใช่ไหมครับสี่จังหวะ N หารสอง บ คูณ L สามคูณสี่นิ้วก็ ไอ เอ็น นะครับ ที่ความเร็วรอบแปดร้อย อาร์ พี เอ็ม อันนี้คืออะไรครับ P map หรือ พี ไอ นั่นแหละตัวเดียวกันนะครับแล้วแต่จะเขียนนะ นะครับ จงคำนวณหากำลังกำลังคืออะไรครับ ไอ พี และกำลังม้ากำลังม้าคืออะไรครับ ไอ เอช พี หากำลังก่อน กำลังในหน่วยอะไรครับก็ในหน่วยนี่ครับ ไอ พี พอได้นี้ปั๊บจะเปลี่ยนเป็น ไอ เอช พี ถ้าเราไม่ทำตามครูเหมือนข้างต้นที่ครูทำให้เมื่อกี้แล้วก็ สามหมื่นสามพัน หารไปเลยออกเป็น เอช พี เลยสูตรสำเร็จ แต่เมื่อครูครูจะพยายามอธิบายให้ฟังว่าไอ้ สามหมื่นสามพัน มันมาจากไหนนะครับดูตัวอย่างนะครับ จากสูตรอ่ะครูทำฉบับของครูดีกว่านะฮะ จากสูตร ไอ พี เห็นไหมเห็นนะ ไอ พี ไอ พี คืออะไรครับ Indicate Power หรือกำลัง Indicate นะครับ มีค่าเท่ากับเอาตามเขาเลย P I L A N K อ่ะดูทีละตัว พี ไอ เท่าไหร่ครับนักเรียน P map อ่าดูดีๆยี่สิบปอนด์เขียนอย่างนี้นะครับต่อตารางนิ้ว นะครับ L อ่า อยู่ตรงนี้ครับความยากง่าย ถามว่า L สี่นิ้วเนี่ยต้องทำเป็นหน่วยอะไรครับเมื่อวานเจอแล้วสอบ ทำเป็นอะไรครับ ทำเป็นฟุตเพราะว่าหน่วยมันติดฟุตปอนด์ตรงนี้เห็นไหมครับ ฉะนั้นเราทำ L เป็น เป็นอะไรครับเป็นฟุตอ้าวสี่นิ้ว L ให้เป็นฟุตทำอะไรฮะ หาร สิบสอง ใช่ไม่ใช่ คือสี่นิ้วคูณหนึ่งฟุตส่วนสิบสองนิ้วอะลูกตัดนิ้วออกก็สี่หารสิบสอง ขอคำตอบตรงนี้กันครับกดเครื่องครับสี่หารสิบสอง สี่หารสิบสองครับไม่ใช่สี่สามสิบสอง อ่ะสี่หาร สิบสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่ะศูนย์จุดสามสามครูใส่ตรงนี้ ศูนย์จุดสามสาม เป็นฟุตนะครับ ใช่ไหมครับฟุตนะอ่าฟุต พี ไอ A ลูก A สามจุดหนึ่งสี่ส่วนสี่ ถามว่า D ทำเป็นหน่วยอะไรครับ เราต้องการ กำจัดตารางนิ้วข้างล่าง D ก็ต้องทำเป็นนิ้วเฉยๆมันนิ้วอยู่แล้วครับ ใช่ไม่ใช่ เพราะว่าหลายคน ดันเอาสิบไปหาร D เข้าไปอีก แล้วจะทำเป็นอะไรล่ะครับนะครับ ก็คูณด้วย D เท่าไหร่ลูกสามกำลังสองนิ้วก็กำลังสอง ใช่ไม่ใช่ อ้าวนะครับ N ครับ N คิดในใจเลย N เท่าไหร่ลูก N สี่ร้อย R U N D นะครับ R ต่อนาที นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายอะไรครับ K กี่สูบครับ สี่สูบ อ้าวเช็คนะครับ ยี่สิบคือ พี ไอ ศูนย์จุดสามสาม คือ L มาจากไหนมาจากนี่ อันนี้คืออะไรครับ พายส่วน สี่ D กำลังสองในวงเล็บ นี่คืออะไรครับ N นี่คืออะไรครับ K ครบแล้วยัง ครบแล้ว เราดูหน่วยครับ นิ้วกำลังสองนี้ก็ตัดนิ้วกำลังสองนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ สาเหตุที่ตรงนี้ทำเป็นนิ้วกำลังสองเพราะว่าต้องการจะตัดกับนิ้วนี้ ดูหน่วยที่เหลือก่อนครับนักเรียนครับตอบค่อยว่ากัน เหลืออะไรครับเหลือปอนด์เขียนเข้าไปเหลืออะไรครับ เหลือฟุตเขียนเข้าไปข้างล่างเหลืออะไรครับ นาทีเขียนเข้าไป อ่าใช่ครับหารสองก็เหลือสี่ร้อยนะ เหลือนาทีเหลือหน่วยนี้ใช่ไหมครับ ตัวเลขทั้งหมดคืออะไรครับเหลือยี่สิบ คูณ ศูนย์จุดสามสาม เตรียมเครื่องนะครับ คูณ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับส่วนสี่นะครับคูณ สามกำลังสองนะครับคูณสี่ร้อยนะครับแล้วก็คูณเท่าไหร่ลูกสี่นะครับ สังเกตสี่สูบกับพายส่วนสี่ตัดที่เหลือกดเครื่องครับ อ่ะกดด้วยกัน ขอชัวร์ๆนะครับ ครูไม่อยากกดจากมือถือเลยนะมันไม่ค่อยชัวร์ ลองดูนะครับเผื่อออก อย่าลืมยกกำลังสองดีนะครับ
นี่ถูกแล้วอ่ะ หนึ่งพันไอ้หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหก
เท่าไหร่ครับ เนี่ยเห็นไหมครูคูณผิดเลย
หนึ่งพัน ไอ้หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย
คูณจุดสามสาม
ห้าสิบเอ็ดจุดหก
คูณสามจุดหนึ่งสี่คูณเก้า
เจ็ดหมื่น
คูณสี่ร้อยเท่านี้ไหมครับ
ครับ
เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยหกจุดสี่พวกเราดูหน่วยนิดนึงครับนักเรียน หน่วยออกเป็นอะไรครับ ปอนด์ฟุต per sec อ่าเจ็ดสี่หกศูนย์หกจุดสี่เขียนตามเขาใหม่เป็นฟุตปอนด์ per sec อย่างนี้ได้ไหมไอ้ per min อย่างนี้ได้ไหมครับ สลับที่กันหน่อยได้ไหม ได้เพื่อให้ตรงกับสูตรมัน พอได้ตรงนี้ปั๊บครูก็ มายกตรงอย่างมายกอ่าบริบทนี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง มันก็จะออกมาหน่วยนี้เห็นไหมครับ ถูกไหมถูก ถ้าทำตามสูตรสำเร็จ เราก็ใช้ตรงนี้เลย เอา ไอ พี ที่ได้หาเมื่อกี้หาร สามหมื่นสามพัน เลย แต่ถ้าไม่เอาสูตรสำเร็จเราต้องแปลงมิลนี้เป็น วินาทีเอาหกสิบไปหารใช่ไหมครับ แล้วก็มาคูณอีกห้าร้อยห้าสิบมันก็ สามหมื่นสามพัน อีกนั่นแหละ นะครับ ฉะนั้นตัวนี้คือ I P มีค่าเท่ากับเท่านี้ พอทำเป็น I H P ก็เอาไอ้เจ็ดสี่นี่แหละครับ หารเท่าไหร่ลูก สามหมื่นสามพัน เลยอ่าลองดูครับจะออกมาเป็น เอช พี เลยเท่ากับเท่าไหร่ เอช พี ครับ สูตรเดิมเลยครับ P I เท่าไหร่ลูก
สองสอง
สองจุด สอง สองหก นะครับนี่ครูก็ทำสดนะฮะมาดูคำตอบเขา นะครับ มาดูของเขานะฮะ ไอ พี มีค่าเท่ากับวับสูตรเดิม อย่าตกใจ พี ไอ นะครับ พี ไอ เท่านี้ นี่ L เห็นไหมครับ หาร สิบสอง เหมือนเราเลย พายส่วน สี่ D กำลังสอง เหมือนเราเลย นี่ยกกำลังสองนะ สามคูณสาม ยี่สิบสองคูณเจ็ดคือพาย สี่คือส่วนสี่นะครับ N หารสอง สี่ร้อยนะลูกนะครับ คลิกมาลูก อ่า เห็นไหมครับ K สี่สูบ แทนค่าสูตรครับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคือพาย สี่ก็คือส่วน สี่ ไอ สี่นี่คืออะไรครับ สี่นี่คืออะไรฮะ L มีสิบสองด้วย สี่หารสิบสอง ใช่ไหมฮะ L ถ้าดูตามหนังสือ พวกเรารู้เรื่องไหมครับ ไม่รู้เรื่องนะครับ เขาเขียนเอาไว้สอนขั้นเทพมั้งครับ นะฮะ คูณสาม สาม สองตัวก็คือ d กำลังสอง ใช่ไหมครับ สี่ร้อยคือ n หารสองแล้ว สี่นี่คือ k นะครับ กดเครื่อง ปั๊บปั๊บปั๊บได้ อ่า เจ็ด ห้า สี่อะไร เท่าไหร่ลูก เจ็ดเท่าไหร่ครูอ่านไม่เห็น
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่หรือเจ็ดห้า อ่ะ เจ็ดห้า อ่ะ เราได้เจ็ดสี่กว่า
เออ
นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่พอมาดูกำลังม้า ของเราตอบเท่าไหร่ครับ สองจุด
สอง
ของเขาเท่าไหร่ครับ ถือว่าได้ไหมครับ ได้เลยนะครับ สรุปแล้วนะครับ ไอ้บทนี้มันก็ไม่ได้วิตฐานอะไรนะ ก็แค่ ไอ พี สูตรเดิมนะครับ P A L อะไรฮะ K แล้วก็ อันเดิมไหมครับ ตัวนี้คือ ดับเบิลยู ที ไหมครับ ก็ ดับเบิลยู ที แหละ แต่เรามาจัดบริบทหน่อยว่าเป็น ไอ พี เท่ากับไอ้นี้ใช่ไหม ไอ พี ก็คือ indicate power พอหา ไอ พี ปั๊บหน่วยมันจะออกมาเป็นฟุตปอนด์ต่อนาที
ไม่หา
ออกมาเป็นฟุตปอนด์ต่อนาที ถ้าเราจะทำตรงนี้เป็นกำลังม้า เราก็ต้องคูณด้วย หนึ่งนาทีส่วนหกสิบเซก แล้วก็ห้าร้อยสิบอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งแหละครับ มันก็คือคูณข้างล่างก็ได้ สามหมื่นสามพัน นั่นแหละครับ ใช่ไหมฮะ แต่พอมาจัดเป็น ไอ เอช พี มันก็คือเอา ไอ พี นี่แหละ มาหารด้วย สามหมื่นสามพัน แล้วก็ออก ยากไหมฮะ ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาสอบครูก็อาจจะเอาข้อสอบเมื่อวานมาสอบเราอีกนะครับ ข้อสอบเมื่อวานเลยเนี่ย ตรงเนี้ย อ่ะ ข้อสอบเนี่ย แต่คราวนี้ครูไม่ถามนะ เป็นอย่างนี้ กูจะถามว่าจงคำนวณหาว่าเครื่องยนต์เครื่องนี้มีกี่กำลังม้า ข้อเดียวจบเลย ได้ไหม ได้ก็แทนค่าสูตรเลย หน่วยก็ออกนี่ไงครับ อันนี้คืออะไรก็คือ ไอ พี เลยครับ Indicate Power ใช่ไหมครับ พอได้ตรงนี้ปั๊บหารเท่าไหร่ลูก สามหมื่นสามพัน ออกเป็น เอฟ พี เลย มันต่อยอดจากครั้งที่แล้วนะครับ ดูเรื่องต่อไปครับ ไม่ใช่เรื่องต่อไปเรื่องนี้แหละครับ เอาให้จบเลยนะครับ ห้าจุดสองจุดสอง วันนี้ได้แค่ระบบอังกฤษนะครับ แล้วก็อังถ้าได้ระบบอังกฤษเป็นพื้นฐานแล้วเดี๋ยวเมตริกศึกษาเอกสารเองได้ เอส ไอ ศึกษาเอกสารเองได้นะครับ อันที่สองการคำนวณกำลังม้าเบรก กำลังม้ามีหลายเรื่องนะ จะเอา indicate เอาเบรกหรือเอาเสียดทานนะครับกำลังม้าเบรกเป็นกำลังที่เครื่องยนต์ผลิตได้ power output นะฮะ แต่กำลังม้า indicate indicate ข้างต้นเนี่ยเป็น power input เป็นกำลังที่หัวลูกสูบ คราวนี้กำลังม้าเบรกเป็น power output เป็นกำลังม้าที่เพลาข้อเหวี่ยงหรือ flywheel นะครับครับตอนนี้อ่านเองกำหนดให้เลย อ้าว บี พี มาแล้ว ไม่ใช่โรงแรมนะ บี พี เดาสิน่าจะมาจากคำว่าอะไรครับ brake power แต่พอเป็น indicate power เขาก็ ไอ พี เห็นไหมฮะ แยกกันตรงนี้เอง I กับ B แยกให้ออกว่า I คือ indicate B คือ brake ไอ P ตัวหลังนี่คือ power นะครับ พี บี แต่ใน indicate power ใช้อะไรฮะ พี ไอ ก็เป็นอะไรฮะ indicate mean effective pressure อันนั้นแหละ บี แมป ก็ได้ ก็คือ P แล้วครับ L เดิม A เดิม N เดิม K เดิม อันเดิมอีกครับ คือ W นี่แหละนะครับ อ่ะ มาดูวิธีการ มันต่างกันตรงไหนนะฮะ การใช้กำลัง brake power บี พี มีค่าเท่ากับอันเดียวเลยครับ เหมือนกันกับเมื่อกี้ แต่นู้ P I L A N K อันนี้ P อะไรครับ P B L A N K หน่วยได้เท่าเดิมลูก ได้หน่วยนี้แล้วทำเป็น บี เอช พี Brake Horsepower ก็หาร สามหมื่นสามพัน อีก ที่มาที่ไปไม่อธิบายแล้ว เหมือนเดิม ต่างจาก พี ไอ เป็น พี บี นะครับ หาร สามหมื่นสามพัน จบออกมาเป็น เอช พี ทันที